จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เด็กๆมีความรู้เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า สอง เด็กๆรู้วิธีปฏิบัติตนในการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูน้ำมาพร้อมกับเจ้าสิงโต จะพาเด็กๆไปล้างมือต้านโควิดกันค่ะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปล้างมือกันเดี๋ยวนี้เลย
ล้างล้างล้างเราละมาล้างล้างมือกันเถอะ จับโน่นจับนี่จับนั่นอุ๊ยมือเรานั้นแล้วก็เปื้อนก็เปรอะ ป้องกันโควิดต้องล้าง ป้องกันโควิดต้องล้างบ่อยๆดีจังมามาล้างมือ ล้างล้างล้างเราละมาล้างล้างมือกันเถอะ จับโน่นจับนี่จับนั่นอุ๊ยมือเรานั้นแล้วก็เปื้อนก็เปรอะ ป้องกันโควิดต้องล้าง ป้องกันโควิดต้องล้างบ่อยๆดีจังมามาล้างมือ
ช่วงนี้เรากำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของเชื้อโรคอะไรอยู่คะเด็กๆ ทราบไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ เชื้อไวรัสโคโรนาหรือเชื้อโควิด สิบเก้า เด็กๆ ไปฟังเรื่องของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า กันเลยค่ะ เฮ้อ ทำไมออกไปเล่นข้างนอกไม่ได้เลย สนามเด็กเล่นหรือโรงเรียนก็ไม่ได้ไป แล้วทำไมช่วงนี้ใครๆก็พูดถึงแต่เรื่องโควิด สิบเก้า กันคะ อ๋อ ก็เพราะว่าตอนนี้ข้างนอกบ้านของเรามีเชื้อโรคไวรัสโควิดอยู่นั่นเองค่ะ เขาเริ่มต้นเกิดอยู่ที่ประเทศจีน ตอนนี้เขาเดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ บางคนเรียกเขาว่าโคโรนาค่ะ ที่แปลว่ามงกุฎ เพราะว่ารอบๆตัวของเขามีหนามแหลมๆล้อมรอบอยู่เหมือนใส่มงกุฎอยู่ค่ะ และตัวของเขาก็เล็กมากๆเลย ซึ่งถ้าเรามองด้วยตาเปล่า เราก็จะมองไม่เห็นเลยค่ะ เชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ได้ในน้ำลาย ในน้ำมูก ถ้าผู้ป่วยไอออกมา เชื้อก็จะพุ่งออกมาด้วย และก็สามารถลอยไปได้ไกลถึงสองเมตรเลยนะคะ ถ้าใครยืนอยู่ใกล้ๆ ก็มีโอกาสที่จะหายใจเอาเชื้อเข้าสู่ร่างกาย นอกจากเชื้อจะลอยเข้ามาตรงๆทางอากาศ เชื้อยังสามารถแอบอยู่บนมือของเรา เช่น มือของผู้ป่วย เวลาไอใช้มือปิดปาก <coughs> เชื้อโรคนั้นก็จะติดมากับมือของผู้ป่วย แล้วถ้าผู้ป่วยไปสัมผัสหยิบจับสิ่งของต่างๆ เช่น ลูกบิดของประตู จับรถเข็นช้อปปิ้ง จับนู่นนี่สิ่งของต่างๆในซูเปอร์มาร์เก็ต หรือจับราวบันได แล้วถ้าเด็กๆ เอามือไปจับสิ่งของเหล่านั้น เชื้อโรคก็จะรีบวิ่งเข้ามาเกาะอยู่บนมือของเด็กๆทันที เมื่อเด็กๆเผลออมนิ้ว แคะจมูก หรือหยิบจับสิ่งของเข้ามากิน เชื้อโรคนี้ก็จะตามเข้าสู่ร่างกายของเด็กๆ แล้วก็จะทำให้เด็กๆป่วย มีอาการปวดหัว เป็นไข้ ตัวร้อน ไอ หายใจลำบากค่ะ บางคนอาจจะเป็นหนักถึงต้องได้นอนโรงพยาบาลเลยนะคะ ถึงตรงนี้แล้วเด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าใครๆก็รักหนู จึงขอให้เด็กๆนั้นอยู่ที่บ้าน แต่ถ้าเด็กๆจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้านจริงๆ เด็กๆก็จะต้องควรที่จะสวมแมส หน้ากากอนามัยนะคะ และก็ไม่เอามือไปหยิบจับลูบคลำสิ่งของต่างๆ ไม่อมนิ้ว ไม่แคะจมูก และที่สำคัญเด็กๆจะต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆ ล้างนานๆ ล้างทั่วๆ เพื่อที่จะให้สบู่มีเวลากำจัดเชื้อโรคออกไปให้หมดค่ะ หรือถ้าเราออกไปข้างนอก เราก็ต้องพกเจลเอาไว้ล้างมือ อ่าล้างทุกๆสิบนาที หรือจำเป็นที่สุดก็คือก่อนที่เด็กจะรับประทานอาหาร เข้าไปในปากเด็กควรที่จะต้องล้างมือก่อนทุกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูน้ำจะพาเด็กๆไปดูวิธีการล้างมือที่ถูกต้องค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
หนึ่ง ฝ่ามือถูฝ่ามือ สอง ฝ่ามือถูหลังมือ สาม ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว สี่ หลังมือถูฝ่ามือ ห้า ถูหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ หก ปลายนิ้วมือถูฝ่ามือ เจ็ด ฝ่ามือถูข้อมือ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆรู้จักวิธีล้างมือกันไปแล้ว ต่อไปเราไปดูวิธีการสวมแมสหรือหน้ากากอนามัยกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ แมสหรือหน้ากากอนามัย เวลาเด็กๆจะใช้หรือสวมใส่ให้เด็กใช้มือสองข้างนะคะ ใส่เข้าไปเกาะที่ใบหูของเด็กๆเองนะคะ แบบนี้ อ่า หลังจากนั้นเด็กๆก็กดลวดที่อยู่ตรงจมูกลงให้พอดี แบบนี้นะคะ และระหว่างที่เด็กๆใส่นะคะ ห้ามเอามือนะคะ ไปหยิบจับหรือสัมผัสข้างหน้าของหน้ากากของแมสนะคะ เวลาเด็กๆใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กใช้มือข้างไหนก็ได้นะคะ เกี่ยวออกมาหนึ่งข้าง แล้วห้ามสัมผัสที่แมสหรือหน้าหน้ากากอนามัยอีกนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งลงไปในถังขยะนะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูน้ำก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ได้อัดคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ล้างมือให้ถูกวิธีนะคะ และก็อย่าลืมส่งมาให้คุณครูน้ำและเพื่อนๆดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูน้ำต้องขอตัวลาเด็กๆไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ